สวัสดีครับผมเอกวรัญญูอมรปานนะครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการย้อนรอยประวัติศาสตร์รัฐประหารไทยนะครับ วันนี้นะครับท่านที่นั่งอยู่ข้างๆผมตอนนี้นะครับคือท่านจตุรนต์ฉายแสงนะครับอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับในสมัยที่พันตำรวจโททักษิณนั้น ถูกทำการรัฐประหารในวันที่ 19 กันยายน พ.ศ. 2549 นะครับวันนี้เราจะมาคุยกับท่านนะครับในเรื่องของการทำรัฐประหารในครั้งนั้นกันครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
จตุรนต์ครับ ท่านครับในสมัยที่ พระท่านพันตำรวจโททักษิณนะครับถูกทำการรัฐประหารในวันที่ 19 กันยายนนั้น ในช่วงนั้นท่าน ไปอยู่ที่ไหนบ้างครับ
ผมเป็นรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาอยู่
กระทรวงศึกษาธิการนะครับครับ
ครับ แล้วก็พอเกิดรัฐประหารก็ กลับบ้าน
ครับ
แล้วก็อยู่ที่บ้าน
โดยที่ทางฝั่งที่ทำการรัฐประหารนั้นไม่ได้มีการ ตามตัวท่านแต่อย่างใดใช่ไหมครับ
ไม่มี
ท่านมองว่าเหตุผลที่แท้จริงในการปฏิวัติในครั้งนั้นคืออะไรครับ
ก็ ต้องการล้มรัฐบาล ทักษิณรัฐบาลไทยรักไทย
ครับ ครับ
ต้องการ ขจัดเรียกว่าขจัด
ครับ
ท่านทักษิณกับ พวก แล้วก็ เมื่อจะขจัดอย่างที่ว่านี้แล้วก็ ใช้วิธีการรัฐประหารก็เลยต้อง ฉีกรัฐธรรมนูญ
ครับ
ล้มระบอบประชาธิปไตยไปด้วย
ครับ
นะครับ นอกจากนั้นถ้ามันมองย้อนหลังไปก็คงต้องการให้ บ้านเมืองอยู่ภายใต้การควบคุมอย่างเบ็ดเสร็จของคณะที่ยึดอำนาจ
ครับ แต่ท่านพอจะทราบเหตุผลที่แท้จริง ที่เขาออกมาอ้างไหมครับว่าทำไมเขาถึงต้องการล้ม พันตำรวจโททักษิณนะครับนอกจากการที่เขาต้องการขจัดแล้วมันมีเหตุผลอื่นอีกไหมครับ
ก็ต้องการ ให้ทุกอย่างอยู่ในความควบคุมของผู้มีอำนาจ
กังวล ครับ ได้ครับแล้ว ทำไมการทำรัฐประหารในครั้งนั้นนะครับมันถึงได้สำเร็จอย่างง่ายดายโดยที่ปราศจากคนลุกขึ้นมาต่อต้านในณเวลานั้นนะครับ
การรัฐประหารในประเทศไทย
ครับ
ที่สำเร็จ นะ ทุกครั้งก็ไม่มีการต่อต้านโดยประชาชนในทันที
ครับ
อันนี้เป็นธรรมดา เป็นมาอย่างนี้มาตลอด การรัฐประหารที่ไม่สำเร็จและมีการต่อต้านก็เป็นการต่อต้านโดยทหารด้วยกันเอง
ครับ
เมื่อทหารด้วยกันเองคุยกันได้แล้ว และทำรัฐประหารสำเร็จแล้ว มักจะไม่มีการต่อต้านโดยประชาชน
อืมอืม
เพราะประชาชนไทยเราก็ไม่ได้รับการปลูกฝังให้เกลียดชังการรัฐประหาร
ครับ
แล้วก็ต่อต้านการรัฐประหารรวมทั้ง ถ้าจะต่อต้านการรัฐประหารก็ จะต้องมีเสียเลือดเสียเนื้อ โดยมากแล้วก็เลย เลือกที่จะ ดูเหตุการณ์ไปก่อน
อืม
ไม่เห็นด้วยก็แสดงความเห็น
ครับ
อาจจะแสดงความเห็นผ่านทางสื่อผ่านมาแสดงออกกันในเวลาต่อมา
ฮะ
ไม่ได้หมายความว่าคนส่วนใหญ่เห็นด้วยกับการรัฐประหาร
ครับ
แต่ว่าเขาไม่มีประเพณีแล้วก็ รู้สึกว่ายังไม่ใช่เวลาที่จะออกมาต่อต้านในทันที
ครับ
แต่ต่อมาการต่อต้านก็มากขึ้นการไม่เห็นด้วยเนี่ยอาจจะมากขึ้นตั้งแต่มีมากตั้งแต่ต้นอยู่แล้วด้วย
ครับ
แต่การต่อต้านเนี่ย ค่อยๆมากขึ้นในเวลาต่อมา
ครับ
การรัฐประหารในหลายๆครั้งที่ผ่านมาก็เป็นลักษณะนี้บางครั้งการต่อต้านอาจจะ ต้องรอเวลานานมาก ถึงจะมีการต่อต้านและก็ยังมีการต่อต้านน้อยมาก
ครับ
โดยเฉพาะในช่วงที่เผด็จการเรืองอำนาจ และพลังประชาธิปไตย ยังอ่อนแออยู่
ครับ
ความรับรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับประชาธิปไตยยังน้อยอยู่อย่างในอดีตสมัย จอมพลป.จอมพลสฤษดิ์จอมพลถนอมอะไรแบบนี้นะครับ
ครับ
แต่ว่าพอมาในยุคหลังเนี่ย ความตื่นตัวความเข้าใจของประชาชนมีมากกว่า
อืม
เดิมมาก
ครับ
พอรัฐประหารได้ไม่นานการต่อต้านก็มีกันกว้างขวางการไม่ยอมรับก็มีกันกว้างขวางและที่สำคัญครั้งนี้เนี่ย การรัฐประหารยังคงมีผลต่อเนื่องเรื่อยมา พร้อมๆกับการที่คนเห็นความเลวร้ายความเสียหายจากรัฐประหารก็มีมากขึ้นกว่าทุกๆครั้ง
จนถึงปัจจุบันเลยนะ
จนถึงปัจจุบันก็ยิ่งมาก
ฮะ แล้วคำว่ามือที่มองไม่เห็นเนี่ย มันหมายความว่ายังไงครับ
มือที่มองไม่เห็นก็คง เป็นพวกที่ไม่ได้แสดงออกมาโดยตรง
อืม
อาจจะเกี่ยวข้องหนุนหลังบงการ ผู้ที่ทำการรัฐประหาร
อืม
นะครับและแต่ว่าไม่ได้เปิดเผยตัวออกมาโดยตรงซึ่งก็เชื่อกันว่า
ครับ
มีแน่นอนคือหมายความว่าไม่ใช่เฉพาะพวกที่ยึดอำนาจ ที่คิดอะไรเองสั่งอะไรเองเพราะว่าพวกที่ยึดอำนาจก็ต่อมาก็พูดเองว่า ผมไม่รู้เรื่องอะไร ผมทำไปก็ยังไม่รู้เลยจะทำไงต่อไปอะไรแบบนี้นะแล้วจะยึดอำนาจซึ่งเป็นเรื่องใหญ่มากได้ยังไงเพราะฉะนั้นก็ต้องมีมือที่มองไม่เห็นแน่แต่ว่าเมื่อเป็นมือที่มองไม่เห็นแล้วเราจะไปบอกว่าคือใคร
ครับ ครับ
มันก็ไม่ได้เพราะว่าถ้าบอกก็แสดงว่ามองเห็น
อ่าโอเคได้ครับและการปฏิวัติในครั้งนั้นนะครับหรือการรัฐประหารในครั้งนั้นเนี่ยมันส่งผลกระทบอย่างไรต่อประเทศไทยของเราบ้างครับ
ก็ส่งผลกระทบอย่างร้ายแรงทำให้ไม่เป็นที่ยอมรับของนานาประเทศ ทำให้เสียโอกาสเสียจังหวะในการพัฒนาประเทศไปและต่อมาที่สำคัญคือได้ทำให้ประเทศได้ปกครองกันต่อเนื่องมา ในระบบที่ไม่เป็นประชาธิปไตย
ครับ
แล้วก็การรัฐประหารนั้นยังได้ จัดหาสั่งการให้มีคนมาร่างรัฐธรรมนูญ ที่ไม่เป็นประชาธิปไตย
ครับ
แล้วก็ทำลายทั้งความเป็นประชาธิปไตยและ ระบบยุติธรรมของประเทศ จากรัฐประหารครั้งนั้นก็เลยทำให้ประเทศเราเป็นประเทศที่จนปัจจุบันนี้ก็ยังไม่เป็นประชาธิปไตย และ ไม่มีความยุติธรรม ระบบยุติธรรมของเราก็ได้ถูกทำลายจนเสื่อมเสียไปอย่างมากจนกระทั่งอาจจะเรียกได้ว่า คนจำนวนมากไม่เชื่อถือในระบบยุติธรรมของประเทศเพราะฉะนั้นการรัฐประหารจึงทำให้ประเทศเสียหายอย่างร้ายแรงนอกจากนั้นการรัฐประหารที่ผ่านมาและการกระทำที่ต่อเนื่องจากการรัฐประหาร
ครับ
ยังทำให้เกิดความแตกแยกในสังคมขัดแย้งในสังคมไทยอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อน ทั้งที่การรัฐประหารก็อ้างเหตุผลของการที่จะ แก้ปัญหาความขัดแย้งในสังคม
ครับ
แต่ยิ่งทำต่อเนื่องมาจากรัฐประหารและต่อเนื่องมาจนปัจจุบัน
ยิ่ง
เราก็จะพบว่ามีความขัดแย้งแตกแยกในสังคม
มากขึ้น
มากขึ้นกว่าเดิมไปอีกมาก มากอย่างเทียบกันไม่ได้เลย แม้แต่ในหมู่ผู้ที่ สนับสนุนการรัฐประหารมาด้วยกันร่วมมือกันมา ก็ยังขัดแย้งแตกแยกกันเอง
ครับ
และความขัดแย้งเป็นขั้วระหว่าง ขั้วในสังคม
ครับ
ก็เกิดขึ้น มากกว่าที่เคยมีมาในอดีตมา
ครับแล้วการรัฐประหารในครั้งที่19กันยายนเนี่ยจะถือว่าเป็นครั้งสุดท้ายหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ครั้งสุดท้ายอยู่แล้ว
ไม่ใช่อยู่แล้ว
การรัฐประหารก็เห็นหึ่มๆกันอยู่ตลอดเวลา ประเทศไทยเรายังมีคนที่ไม่เชื่อถือการเลือกตั้งและยังนิยมการใช้ความรุนแรงการใช้ อำนาจกำลังอำนาจของกองทัพเข้ามายึดอำนาจเพื่อที่จะ ปกครองบ้านเมืองได้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดยังมีอยู่
ครับ
ความเข้าใจของคนที่จะต่อต้านไม่เห็นด้วยการรัฐประหารก็ยัง ถึงแม้จะเข้มข้นขึ้นมากมีกว้างขวางมากขึ้นแต่ก็ยังไม่เพียงพอที่จะทำให้ คนที่คิดจะรัฐประหารเขาล้มเลิกความคิดไป เพราะฉะนั้นยังมีความอันตรายมีความเสี่ยงที่จะเกิดรัฐประหารอยู่ตลอดเวลา
อืม
นะครับเพียงแต่ว่า เราก็ไม่ควร วิตกกังวลไปจนกระทั่งไม่เป็นอันทำอะไร
ครับ
ถ้ารัฐประหารมา ผมคิดว่าคนก็จะเรียนรู้มากขึ้น นะว่ามันเลวร้ายอย่างไรทำให้ประเทศชาติเสียหายอย่างไร แล้วก็จะทำให้คน ยิ่งมาร่วมกันทำให้บ้านเมืองเป็นประชาธิปไตยเพราะฉะนั้น ไม่ควรสนับสนุนการรัฐประหารแต่ก็ไม่ควร กลัวจนเกินเหตุ
ครับ
แล้วก็ไม่ควรคิดว่าจะไม่มีการรัฐประหารอีกแล้วเพราะมันยังมีได้เสมอ นะ
แล้วตัวท่านคิดว่า มีวิธีไหนไหมครับที่จะทำให้ประเทศไทยของเราเนี่ยปลอดการรัฐประหารอย่างสิ้นเชิง
ก็ต้องทำให้ประชาชนเข้าใจกันอย่างกว้างขวาง
ครับ
ถึงหลักการของประชาธิปไตย
ครับ
ความเลวร้ายของการรัฐประหาร ต้องเข้าใจว่า ไม่ว่าบ้านเมืองจะเกิดอะไรขึ้น จะมีอะไรที่เลวร้ายแค่ไหนก็ตาม การรัฐประหารจะทำให้บ้านเมืองเลวร้ายยิ่งกว่านั้นเสมอ
ครับ
นะแล้วก็ ต้องให้พร้อมใจกันประณามการ ประณามระบบเผด็จการประณามการที่ใช้กำลังอาวุธเข้ามาทำรัฐประหาร ประณามการที่ทำให้บ้านเมืองถอยหลังเข้าครองต้องช่วยกันทำให้
ครับ
มีคนเข้าใจมากๆจึงจะสามารถป้องกันการรัฐประหารได้
และนั่นนะครับก็คือความคิดเห็นทั้งหมดนะครับของท่านจตุรงค์ฉายแสงนะครับวันนี้ผมเอกวรัญญูอมรปานนะครับกับรายการย้อนรอยประวัติศาสตร์รัฐประหารไทยต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ